โอเค เดี๋ยวน้ำพริกราดตัวนี้ โอ้ พริกราดนี่ โอ้ น้ำปลาบักนาว คักบาด บาดนะ สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงนะมื้อนี้เด้อพี่น้อง มา เนี่ย เม็ดโต โอ้ มีลาบปลาแดกพี่น้อง ลาบปลาร้า แล้วก็บักแตง ลวกบักเขือ เนี่ย ลวกผักอีหุ่มเลยเด้อ ผักนางรม โอ้ มีแตงโมความว่า หวานหวาน อันนี้เป็นปลา เบ้ย มาพี่น้องมา โอ้ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา โอ้ ใส่แจ่วรสเด็ดได้เนี่ยคุณ เอ้ย ขนาดเลย พี่น้องมา ข้าวแลงนะมื้อนี้เด้อ เอ้ย คักขนาด ยายจะทำอะไร เข้ามา มือ ขอเถื่อก่อน ดีมันวะ แม่ ลาบปลาแดกบาดที่ไหนวะ นอกคา โอ้ คุยลาบปลาแดกพี่น้อง <laughs> นอกคา แซ่บหลาย หาตาหลายมื้อพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปเป็นไข้ มื้อนี้ยังบ่แลงไข้เนี่ย ยำ โอ้ ลาบปลาแดกแซ่บขนาด เบิ่งบาดนี่ กุ้งบาด กุ้งแช่น้ำปลา โอ้ย แซ่บ ครับ แซ่บหลายยาย มา หวานจ้วยจ้วย แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ สดๆ เกลือลวก ให้ลวกมาให้ จับ กินข้าวแลง โอ้ แซ่บ เอ้ย กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ โอ้ ครับ เนี่ย ลาบพี่น้อง ลาบ ไปแลกมาได้ ตาย ตาย มา เขือสดๆ เลยจากสวน โอ้ กุ้งน้ำปลา ตำบักหุ่งคักขนาดนี้ โอ้ เนี่ยนะ ดูมัน เอ้า ฮ้อนเขา ราคาตรงนี้เนาะ ได้ลวกให้มึง อ๋อ แซ่บขนาดเลย หวาน เอาเดี๋ยวกำไม่ย้าย แบบ กุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ได้
ลวกหอยหุ้ม คัก กุ้ง หวานจ่วยๆ เลย กุ้งเนาะ เออ ดูนะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ เออ กุ้ง โอ้ แซ่บคักพี่น้องครับ ก็ต้มใหม่ๆ มา กุ้ง กุ้ง ปาด น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง ดู กุ้งโลหนึ่ง น้ำปลาร้านัวๆ ยั่วๆ ปาดโธ่ ไหน ยัง มาเนี่ย โอ้ แซ่บครับพี่น้อง กุ้งดู โอ้ เผ็ดๆ ลวกก่อน ตัว เดี๋ยว พี่น้อง ตำบักเขือ สดๆ จากสวนเลย ดู แรงแซ่บเก่า พุ่นน่ะ ดูดิ น้ำแดงน้อยๆ ยั่วๆ หวานจ้วยๆ โอ้ เอาครับ กุ้งเสือยั่วๆ สดๆ โอ้ย ปลาร้านัวๆ เหมือน เรื่องยามเช้ายามแลงพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า นะครับ ขายมั้ย น้ำปลาร้าก็ได้ โอ้ แซ่บ สองตัวสามตัว โอ้ โอ้ ครับ โอ้ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ลาบปลาแดกหยัง น้ำปลาร้าเสร็จ ข่าเสร็จ อ่ะ พี่น้อง เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ พ่อใหญ่หลอง หายหน้าหายตาไปหลายมื้อ เป็นไข้ครับพี่น้อง <laughs> เอา คลิปนี้สวัสดีครับ